รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฮ่าฮ่า หากท่านใดนะครับยังไม่แน่ใจว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่หรือว่ากลัวว่าจะฟังดวงแล้วผิดลัคนาราศีติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิงนะครับโหราโหรายี่สิบสี่ ไลน์ ไอ ดี แอท โหราโหรายี่สิบสี่ให้เขาหาให้ครับติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ ฮ่าฮ่า ในเดือนกันยายนนี้นะครับดาวนะครับขยับย้ายกันนะครับ เริ่มตั้งแต่ดาวราหูในวันที่สิบกันยายนย้ายจากมิถุนไปอยู่ที่ราศีพฤษภ ดาวศุกร์ก็ย้ายมาได้ตำแหน่งราชาโชคที่ราศีกรกฎ แล้วก็ดาวพุธก็ย้ายมาอยู่ในเรือนของตัวเองที่ราศีกันได้ตำแหน่งทั้งเกษตราธิบดีและมหาอุดและดาวอาทิตย์นะครับก็จะขยับย้ายประมาณกลางๆเดือนกันยายนนะครับย้ายจากเรือนเกษตรของตัวเองมาอยู่กับดาวพุธแน่นอนที่สุดครับส่งผลกระทบต่อทั้งสิบสองลัคนาราศีทั้งดีและไม่ดีนะครับ รับชมรับฟังกันได้เลย แต่ก่อนที่จะรับชมรับฟังอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กันไว้เลยจะได้ฟังสาระความรู้ความบันเทิงจากซินแสหมิงก่อนใคร ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ชาวลัคนาราศี กรกฎทุกท่านครับชะตาชีวิตของท่านในเดือนกันยายนตรงนี้นั้น นะครับผมได้เกริ่นนำให้ฟังไปแล้วว่ามันมีดาวขยับย้ายถึง สามสี่ ดวงด้วยกันและแน่นอนที่สุดก็คือดาวราหูที่จะย้ายไปอยู่ในภพลาภะของชาวลัคนาราศี กรกฎนะครับ ส่วนดาวพุธนั้นนะครับอยู่ในตำแหน่งโยกหน้าชาวลัคนาราศีกรกฎดาวศุกร์ราชาโชคเข้ามาทับลัคนาราศีกรกฎ ต้องบอกแบบนี้ครับว่าในช่วงเดือนกันยายนตรงนี้นั้นถ้ามองกันในเรื่องของงานแล้วนะครับถ้าไม่นับรวมปัญหาจุกจิกในเรื่องของบริวารหรือคนที่คอยช่วยงานชาวลัคนากรกฎนั้นในเรื่องอื่นๆซินแสหมิงถือว่ามันราบรื่นนะครับมากยิ่งขึ้น มีความรู้สึกได้ถึงความราบรื่นความรู้สึกปลอดโปร่งเหมือนกับเราทำอะไรบางอย่างแล้วมันมีความสำเร็จมันรอการต่อยอดอีกสักนิดสักหน่อยมันก็จะเข้าที่เข้าทางขึ้นอย่างดีนะครับ อย่ากันนั้นเลยนะครับในช่วงเดือนกันยายนตรงนี้ชาวลัคนากรกฎดาวเสาร์และดาวพฤหัสยังคงโคจรอยู่ในภพอริของตัวท่านเอง หลีกเลี่ยงความขัดแย้งนะครับกับผู้ที่มีคุณวุฒิหรือวัยวุฒิสูงกว่าใครก็ตามที่ต้องทำงานติดต่อกับคนหมู่มากคำว่าคนหมู่มากนี่หมายความว่าแต่ละวันคุณเจอคนแบบไม่ค่อยซ้ำหน้ากันนั่นหมายความว่าคุณต้องทำงานในลักษณะที่ ต้องเรียกว่าพบกับคนมากหน้าหลายตานะครับต้องพยายามควบคุมอารมณ์ของตัวเองไว้ให้ดี นะครับต้องพยายามเอาภาคของดาวศุกร์ภาคแห่งความยิ้มแย้มภาคแห่งการการรับแขกภาคแห่งอะไรที่เขาเรียกว่าเป็น มิตรไมตรีมาใช้แล้วมันจะแฮปปี้เพราะดาวศุกร์มีอิทธิพลกับคุณอย่าไปเอาในภาคที่โมโหโทโสนะครับหรือว่าเป็นอะไรที่ยอมหักไม่ยอมงอมาใช้นะครับพยายามเลี่ยงสิ่งเหล่านี้เลยแล้วคุณจะแฮปปี้เพราะว่า เหตุผลเพราะว่าในช่วงเดือนกันยายนตรงนี้ดาวศุกร์โคจรคือมันมันเป็นอะไรที่ส่งผลกับดวงของคุณในทางที่ดีที่ชัดเจนที่สุดอะนะครับชาวกรกฎทุกท่าน แล้วก็เป็นไปได้ว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนช่วยเหลือการเงินการทองจะขยับดียิ่งขึ้นเพราะดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนภพพันธุแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนภพลาภะโคจรมาทับลัคนาคงไม่ได้มาเฉยๆหรือมาหลอกๆหรอกครับจะนำสิ่งที่ดีเรื่องของการเงินหรือว่าลู่ทางต่างๆมาให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎด้วยอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นนะครับต้องบอกให้ฟังแบบนี้ว่าดาวเจ้าเรือนคู่จริงๆนั้นยังคงโคจรอยู่ในภพอริ ชาวกรกฎหลายๆคนนะครับยังรู้ยังสัมผัสได้ถึงความรักที่ไม่ลงตัว อยากได้อย่างหนึ่งดันเสือกมาได้อีกอย่างหนึ่งแล้วก็อีกเอ่อชาวกรกฎอีกหลายๆคนนะครับคุณจะมีความรู้สึกถึงความรู้สึกอื่นๆหรือหงุดหงิดในเรื่องของความรัก ในช่วงเดือนกันยายนตรงนี้ถึงแม้ว่าดาวเจ้าเรือนคู่ครองเดินอยู่ในภพที่เป็นภพอริแต่ก็ยังมีความโชคดีที่ดาวศุกร์นะครับซึ่งเป็นดาวตัวแทนความรักอีกดวงหนึ่งโคจรมาทับลัคนาของคุณนั่นหมายความว่าในช่วงเดือนกันยายนตรงนี้มีโอกาสที่จะมีใครมาถูกอกถูกใจคุณแต่มันมาในลักษณะที่เรามองเห็นชัดเจนเลยว่าคนคนนี้มาเพื่อมีความประสงค์คุยง่ายคืออยากจะซ้ำกูนั่นแหละเออ เออนะครับหรือถ้าเกิดคุณเป็นผู้ชายนะครับช่วงนี้ศุกร์มันทับลัคน์เนี่ยมันปลุกใจใฝ่กำหนัดมากๆเลยนะ ทั้งชายทั้งหญิงแหละช่วงนี้เรื่องความรักนะไปดูเถอะถ้ามีเข้ามาเนี่ยมันจะไม่ได้มาคือมันจะพูดอะไรก็แล้วแต่จะมาทำมันมาอ้างเรื่องงานเรื่องนู้นเรื่องนี้ไม่เกี่ยวเลยนะครับมันจะมาเป็นแฟนตัวเยของคุณให้รู้ไว้เลยเออ ไม่ใช่แฟนตัวยงนะแฟนตัวเยนะครับไปดูให้ดีเถอะ นะนี่แหละชาวกรกฎนะครับดาวศุกร์มาแบบเนี้ยโยกกับราหูแบบเนี้ยไม่ผิดเพี้ยนไปไหนหรอกไปดูเถอะนะครับก็ไปตัดสินใจเอาก็แล้วกันบอกเป็นไกด์ไลน์แล้วว่ามันจะมาแบบนี้ก็ขอให้โชคดีนะส่วนคนที่มีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้วช่วงนี้ระวังจะมีเรื่องจับผิดเรื่องหึงหวง นะครับทำให้หงุดหงิดกันไม่น้อยทีเดียวเอออีกอย่างหนึ่ง สุขภาพระวังช่วงปลายเดือนนะครับวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ กันยายนกรกฎระวังสุขภาพนิดนึงนะโชคดีครับสวัสดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล